นี้คุณโยมพร้อมตายกันหรือยังพร้อมตายก็คือต้องตายจากกิเลส ไม่ให้เป็นเหตุที่ต้องเกิดอีกแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณโยมตายจากความดี นั่นถือว่า เป็นกรรมของสัตว์โลก คุณโยมที่นั่งอยู่ในที่นี้ไม่ตายจากคุณงามความดี ทีนี้ คุณโยมเมื่อสักครู่หลวงพี่ออมสิน ท่านก็ได้แหล่ให้คุณโยมได้ฟังพอสังเกต เกี่ยวกับเรื่องบุญเรื่องกุศลตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่จมตกลมไม่ไป นะ
ครับ
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่จมตกลมไม่ไป บุญทั้งหลาย ไปไหนติดตามโยมตลอด และโยมคิดเอาแล้วกัน ว่าถ้าเกิดบุญบารมีคุณโยมแม่จำเนียนไม่ดีพอ ติดเชื้อในกระแสเลือด เรียกว่าไข้ขึ้นสูงมาก แต่โยมแม่รอดมาได้ เพราะใจคุณโยมแม่เด็ดเดี่ยว ในเรื่องบุญเรื่องกุศล ว่า โยมแม่ จะทำบุญ ต้องหาย สรุปโยมแม่หาย แล้วร่างกายแข็งแรงดีมาก จนปัจจุบันนี้น้ำหนักขึ้นบานเลยใช่ไหมแม่ เพราะกินดีอยู่ได้ อย่างมีความสุขสบายใจ ถ้าไม่เป็นเพราะบุญกุศลหนุนไว้ ถามว่าอะไรเป็นตัวช่วย ตัวชูโรงไม่มี อ่ะ ทีนี้ กฐินที่โยมกำลังจะพึงกระทำกันเนี่ย เป็นกฐินสามัคคี เป็นกฐินที่หาได้โดยยาก เรียกว่าจุลกฐิน จุลกฐินเป็นลักษณะอย่างไรหลวงพี่ออมสิน
จุลกฐินนี่แปลว่ากฐินที่ต้องการทำอย่างรวดเร็ว
ทำรวดเร็วอย่างไร
ก็คือสามารถ ตัดเย็บได้ภายในคืนนี้แล้วเสร็จเลย
โอ้
เลือกเอาได้หนึ่งชิ้นไม่ว่าจะเป็นสบง จีวรหรือว่าสังฆาติ
นั่นนี่คือจุลกฐิน
ครับ
อ้าวแล้วมีอีก ที่ไม่ใช่จุลกฐินมีอีกไหม
มีอีกประเภทหนึ่ง
อีกประเภทคืออะไร
เรียกว่ามหากฐิน
มหากฐินเป็นลักษณะอย่างไร
มหากฐินนี้ มีความหมายว่าเป็นกฐินสามัคคีร่วมกัน จากคนหมู่มาก
โอ้ เหมือนกับงานวันนี้เรียกว่าเป็นมหากฐินได้ไหม
เรียกว่าเป็นมหากฐินครับผม
แต่เผอิญว่าเป็นมหากฐินที่ทำแบบเป็นจุลกฐิน
ครับ
ก็คือเย็บผ้า ภายในเวลารวดเร็ว
ครับผม
และที่จำกัดไว้
ครับ
หลวงพี่ ขอเสริมเพิ่มได้ไหม
ได้ครับผม
งานนี้ขออนุญาต เรียกเป็นอภิมหากฐิน